เป็นปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มศิลปิน
Intro ขึ้นแล้วล่ะคุณผู้ฟังแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ให้ฟังไปแล้วนะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้เจ้าตัวคงพร้อมจะคุยกับเราในสายแล้วล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหนุ่มนะฮะ
ครับผม
ยินดีย้อนหลังก็แล้วกัน <laughs> เพราะเป็นคนที่
ขอบคุณมากครับพี่
ดูมาตั้งแต่รอบblind audition
อ๋อ
แต่
ครับ
ก็ดูทุกคนแล้วก็เชียร์หลายคน
ครับผม
<laughs> คุณหนุ่มแวบแรกเลยนะที่ได้เข้ารอบ
ฮะ
blind เนี่ยเรารู้สึกยังไงแล้วก็อยู่ทีมพี่คิม
ครับก็ นะตอนนั้นผมไม่คิดอะไรแล้วครับพี่คือมีโค้ชกดขึ้นมาคนหนึ่งหรือว่าใครก็ได้ครับ
อืม
ได้หมดครับผม
แต่ตอนแรกที่เราตั้งใจไปในเท่ากดหมดเนี่ยเราจะเลือกใคร
โอ้ ผมไม่ได้คิดมาเลยครับพี่
<laughs>
ผมไม่คิดว่าจะมีคนกดเลยนะ
เพราะว่าเราเพิ่งร้องเพลงได้ไม่นานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเรา
อ่า
แบบเราก็เป็นแบบ เหมือนเราไม่เคยผ่านเวทีไหนมาก่อนเนี้ยก็เลยแบบเรารู้สึกเราก็ทำครั้งแรกด้วยอย่างเงี้ย
เออ
เราไม่คิดว่าจะมีคนกดครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจมาเวทีนี้ทั้งที่มันเป็นเวทีแรกของเราเราไม่ได้เริ่มจากเวทีเล็กๆก่อนเหมือนคนอื่นมาปุ๊บก็เข้าเวทีนี้เลยอะไรเงี้ยทำไมเราถึงเลือกที่นี่
ใช่ครับ คือรายการ The Voice เป็นคือผมติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นแรกครับ
อืม
แล้วก็ ซีซั่นแรกซีซั่นสองครับเราก็ดู คือแต่ละคนที่เข้ามาแบบ เก่งๆนั่นเนี้ย คือเขามี ความสามารถในการ ร้องเพลง สูงมากนะแต่ละคน
อืม
แล้วเราก็อยากแบบเราไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มากมายแต่เราก็ร้องเป็นเงี้ยร้องเป็น
อืม
เราเลยอยากลองมาครับผมอยากลองมารายการ
อืม มีใครเป็นแรงบัน
ลองสมัครดู
มีใครเป็นแรงบันดาลใจให้เราไหมที่จะมาเวทีนี้
ครับ ก็มีหลายคนครับพี่มีหลายคน
อืม
แบบที่เราดูมาแล้วเราแบบ อยากไปอยากไปบ้างเนี่ย
อือหือแล้วพอได้เข้ามาเข้ารอบลึกเรื่อยๆเนี่ยพี่คิมให้อะไรกับเราบ้าง
หลักๆเลยคือ ก็ในรายการครับผมสอนเรื่องการร้องการ เข้าถึงอารมณ์เพลง
อืม
การสื่อเพลงสื่ออารมณ์เพลงให้คนดูได้รับรู้เนี่ยว่า เออเราร้องเพลงให้เขาอยู่ให้เขาฟังว่า เราร้องเพลงเศร้านะเราร้องเพลงสนุกนะเราร้องเพลงให้กำลังใจอะไรแบบนี้ครับผม
อือหือ
ก็ ร้องยังไงให้คนดูเข้าถึงครับผม
อือหือแม้แต่การเลือกเพลงหลงตัวเองแล้วก็ตัดผมทรงกะลาครอบเนี่ยนะ
ครับก็แต่ละเพลงนี่ผม คือส่วนมาก จะไม่ค่อยได้คิดเพลงครับ
อ่า
ผมคิดไม่ค่อยออกครับผม
อ่าฮะแล้วพี่คิมจะเป็นคนเลือกให้
ครับ ครับประมาณนั้นครับ
อ่าฮะแล้วพอเลือกให้เนี่ยแวบแรกที่เรารู้เลยว่าเป็นเพลงนั้นเรากังวลใจไหม
ในแต่ละเพลงคือเลือกมาเราจะได้หมดเลยครับ คือ
อืม
เราก็แค่แบบเราต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ ฝึกซ้อมฝึกซ้อมให้มากๆครับผม
อือหือ
เราได้รับโจทย์อะไรมาพี่คิดบอกอะไรมาให้เราทำแบบไหน เราต้องทำให้เต็มที่ครับ
อืมพี่คิมดุ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไร
ดุไหมฮะ
พี่คิดไม่ดุครับพี่คิดไม่ดุอย่างที่คนทุกคนเห็นกันพี่คิดแบบ พูดเหมือนแบบ จัดๆนิดนึง
อืม
ครับ คือแกเป็นคนน่ารักครับ แกน่ารักครับแบบ พูดแบบ
อืม
จริงใจคือแกแบบ เป็นกันเองครับแกเป็นกันเองมากครับ
อืม
ก็จะแซวตลอดครับเวลาเจอหน้าผม
อ่าฮะ อืม
ครับ
ตอนแรกๆที่เราได้เข้าผ่านรอบ blind audition มาเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ โอ้เข้ามาถึง blind audition นี่คือก็คือไกลที่สุดของผมแล้วพี่ คือแบบหาคนมาแบบ
<laughs>
ไม่รู้กี่พันคนเข้ามาในรอบปลายครับ
อืม
ครับ
แสดงว่าไปออดิชั่นกันเยอะแล้วก็เราก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้เข้ามารอบ blind audition ด้วย
ใช่ครับ
อ่าเขาไปประกาศแบบที่ในเห็นในทีวีหรือเปล่าที่แบบไปบอกเราถึงที่เลยว่าเราได้เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเป็นจดหมายส่งไปบอก
อ่าอันนี้พี่เขาโทรมาครับโทรมาว่าผ่าน
อืม
แต่ เรา เราไปติด เราไปติดตามเราไปดูในเว็บของ The Voice ครับว่า คือเขามีเว็บไซต์ของเขาว่า เออผม ให้ผ่านเนี้ยต้องก็ search แบบกรอกรหัส
อืม
กรอกรหัสประจำตัวแล้วก็กรอกชื่อเข้าไปครับผมกรอกชื่อนามสกุลเนี้ยแล้วก็คลิกเข้าไปว่าผ่านไม่ผ่าน
อืม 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 คุณหนุ่ม
แล้วก็เข้าดู
คุณหนุ่มออดิชั่นที่ภาคเหนือใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อ่าพอผ่านรอบรอบออดิชั่นแล้วเนี่ยพอ blind ปุ๊บเราต้องขึ้นมากรุงเทพเลยใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นกรุงเทพเลยครับ
อือหือการเดินทางสะดวกหรือเปล่าว่าต้องขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าเราจะต้องแบบว่ามาอยู่ที่นี่เลยหรือว่าต้องไปกลับไปกลับตลอด
ครับก็ มาเลยครับแบบ ก็จะเป็นแบบไม่ได้เก็บตัวครับก็จะเป็นแบบไปเป็นรอบเป็นรอบอย่างเงี้ยครับไปอัด
ก็คือขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพกับเชียงใหม่
อัดไว้อัดไว้ ครับก็ลงก็ลงตลอดเออเชียงรายครับ
อืมอ๋อเชียงรายโอเค
ครับผม
ลำบากไหมอะการเดินทาง
ก็ไม่ลำบากครับพี่ก็มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยแบบ มาก่อนก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราแบบเข้ากรุงเทพเนี่ย
อืมแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะทางทรูเป็นคนช่วยเหลือเราหรือเปล่าหรือว่าเราต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด
มีครับมีทางรายการเขาก็ช่วยแบบค่ารถเนี่ยต่างจังหวัดไกลๆครับผม
อื
จะมีช่วยค่ารถครับผม
ม ก็เรียกว่าเป็น guideline ให้กับคนที่จะไปในซีซั่นต่อไปอะเนาะ
เราก็ ครับ ครับก็เราก็จ่ายเองด้วยครับแล้วก็ ทางรายการก็ช่วยจ่ายด้วยครับผม
อ่าโอเคแวบแรกเลยที่ได้เป็นแชมป์แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
ก็ มันงงๆครับ
อือหือ
มันงงๆแล้วก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ครับ
อืมแฟนคลับมีเยอะไหมฮะ
แฟนคลับมีเยอะไหมก็ ที่เห็นก็ประมาณหนึ่งครับไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากมายครับ
อืมแต่คะแนนโหวตคุณหนุ่มสูงนะ
โอ้ก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นชื่นชอบมากกว่าครับแต่เป็นแฟนคลับแบบติดตาม วงทำงานเนี่ยไม่มีไม่ค่อยครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบคนที่แบบติดตามรายการ The Voice แล้วดูเราในรอบนั้นรอบนี้ครับ ส่วนมากเขาจะชอบตอนรอบของตัวเองเนี่ยเขาจะชอบ
อืม อือหือ
คนจะชอบ
อ่าแต่ว่าตอนที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันในนามของหนุ่มแต่พอมาออกเพลงแล้วทำไมถึงเป็นสีหนุ่มล่ะฮะ
ครับผม อ่า มันเป็นเหมือนเป็น อ่าเป็นธีมครับ
อืม
คือสีหนุ่มก็คือแบบเพื่อนเพื่อนเรียกผมมาตั้งแต่มัธยมแล้วครับ
อืม
มันเรียกมาตั้งแต่มัธยมครับแล้วก็ เขาก็เรียกกันมาตลอดจนมาเนี่ยครับ
อืม
เขาไปดูในเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยนะฮะดูในเฟซบุ๊กว่าผมตั้งชื่อในเฟซบุ๊ก
อืม
สีหนุ่มอะไรแบบนี้ครับเรื่องสีหนุ่ม
ก็เลยเอามาใช้เป็นชื่อกับงานเดี่ยวแรกหลังจากที่เป็นแชมป์แล้วก็ได้มีเพลงของตัวเองแล้วเนี่ย
ได้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างว่าเราจะได้มีงานของเราเองแล้ว
ครับ ครับก็เป็น สิ่งที่เราฝันไว้แล้วว่า ถ้าได้เป็นนักร้องก็ต้องอยากจะมีซิงเกิลของตัวเองครับได้เป็นนักร้อง
อืม อืม
ก็
ซิงเกิลแรกเป็นเพลงอย่างนี้เพลงต่อไปเนี่ยมีการ ตั้งหรือว่าคุยกันหรือยังว่าจะเป็นเพลงในรูปแบบไหน
ครับก็คงจะเป็นแบบ ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นแบบไหน หรือว่าเราจะได้ช่วยในส่วนไหนของซิงเกิลต่อไปครับ
อืมแล้วเพลงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เนี่ยทำยังไงฮะ
ต้องรอติดตาม เพลงนี้นะฮะก็เพลงไม่สบายครับก็สามารถดาวน์โหลดครับได้ที่
ฮะ
www.truemusic.com ครับ
อืม
หรือเสียงรอสายครับกด2 4ตัวแล้วก็กดโทรออกบอกพี่ครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็ไอจูนอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
โอเคมีอะไรจะฝากคนฟังหรือว่าแฟนคลับที่หาดใหญ่ไหมครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของผมเพลงไม่สบายครับแล้วก็ นี่ก็ต่อไปครับฝากติดตามด้วยครับผม
โอเคแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันที่หาดใหญ่เนาะ
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณคุณหนุ่มนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ปะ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  เป็นอะไร เป็นปลื้มไงปะปะปะเป็นปลื้มใคร เป็นปลื้มศิลปิน